ໂອເຄ ທັກທາຍສະບายดียามสวยๆพี่น้อง มื้อนี้จะมากินเป็ดเด้อพี่น้อง อันนี้คือว่าเลือดเป็ดเนาะเนาะจะบ่ต้องคอมเมนต์ด่ากันเด้อ เป็ดก็เป็ด เป็ดธรรมชาติเป็ดเลี้ยงเอาเนาะ เฮาเลี้ยงคือว่าเป็นอาหารที่ว่าดำรงชีวิตพี่น้อง บ่ต้องด่ากัน อันนี้ก็เป็นเป็ดเฮ็ดเอือบมาแล้วกำลังสิแบบสิไปปิ้ง โตปิ้งก็คืออยู่พี่เนาะพี่น้อง นี่คือโตปิ้งมาแล้ว
สร้างเว้าแนวเฮือนตนเองอยู่นี้โตแบบเป็นนี้
อันนี้คือโตปิ้งเนาะ กำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย นี่คือว่าเป็ดกำลังปิ้ง ปิ้งเป็ดแซ่บๆกับบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศธรรมชาติ บางเบิ่งก็แบบมีแต่ไร่แต่นาแต่โหแต่สวนพี่น้องเอ้ย เป็ดก็เป็นตาน่าแซ่บได้พี่น้อง ไอ้เบิ่งให้ดู
เอาไปรถ
เบิ่งเป็ดอ่ะ
มีเด้เลือด
เออได้ละ
เบิ่งพริกเป็ดนะ เบิ่งอายเห็นพริกเป็ดเนาะ นี่ โอ้ เป็ดธรรมชาติบ่เป็นไง
เป็นธรรมชาติ
อ๋อตาน่าแซ่บเนาะ เป็นโครงมันเนาะ คือแบบโครงอะไรนะ
เออโอ้
โครงหมูเนาะ โครงบักใหญ่เนาะ จักโลน่ะเป็ดนี่
โอ้ประมาณ2 โลปลายนี่
โอ้ มา2 โลปลายเป็นเป็ดที่ว่าใหญ่เลยนี่ เลี้ยงธรรมชาติอีก เกลือห่ำเนาะเกลือครับเขาเปลี่ยนเลยว่าเกลือห่ำ
เออก็ห้าม
เขาบ่ได้เกลือ เขาบ่ได้เกลือแบบหัวอาหาร เออ
เกิดแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะโอ้
เป็นธรรมชาติเนาะ นี่
แซ่บครับ
มื้อนี้ก็อากาศดีแล้วมื้อนี้เนาะ อากาศก็ดีแล้วมื้อนี้ ข้างล่างคือมะพร้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งมะพร้าวเนาะ กินยังบ่หมดเทื่อเหลือ3หน่วยอยู่ข้างหลัง เออ
เจ้าน่ะ
กำลังว่า โถ่ มันขนาดเนาะ
ไปมาจะใช้
คลิปแล้วนี่กับคลิปนี้ก็ผู้เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อายแบบผู้เดียวกันเนาะนี่ คลิปแล้วนี่กับคลิปผู้นี้ คลิปแล้วกับคลิปนี้เนาะกำลังสิเอาลงเลยเนาะ
ย้อนเลือด
อีกบ่ดนให้พี่น้องรับชมกันเนาะ ถ่ายแล้วก็ไปตัดพี่น้อง ไปตัดแล้วก็จึงได้เอาลงเนาะ
เอาหรอ
เออแห้งเนาะ แห้งๆแบบนี้เป็นตาน่าแซ่บอะเนาะ
มันจะเป็นอ้อนเนาะ
เออแป้งทานเลยมันจะได้แป้งทานเนาะ
บอกปนันเขาค่อยแป้งของเราคิดอันนี้ก็จะแป้ง
ทานก็พอดีเนาะทานเนาะ
เตอกับ
พอดีแซ่บๆนี่บรรยากาศก็โอ้ฟ้าบดฟ้ามืดได้
เอาจ้าเจ้า
เขาบรรยากาศขนาดมีลมหน่อยนึงเลย <laughs> มีลมอีกวันนี้ใครได้จะพ่นบ่ตกพี่น้องฝนตกกันที่ใดขึ้นไปนั่งอยู่เฮียง <laughs> เอออายเนาะ อันนี้ก็ อันนี้บ่ต้องแปลกเด้อคลิปเดียวกันเด้อแล้วก็เฮ็ดไป2 EP เนาะ EP 1คือว่าล่ามปลา EP 2นี่คือว่าปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ยแยกเป็น2 EP เนาะ เอออ๋อมันอีหลีเนาะ <laughs> กระรึบลงนะเมื่อกี้นี่ มันสุดจะความมัน
เอาแป้งแล้วบ้ากินอันนี้บ่เราค่อยแป้ง
มาเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ่งแล้วก็อย่าทำเบิ่งตอนเดึกตอนค่ำเลย <laughs> แซ่บ <laughs> คันถ้าเบิ่งตอนเดึกตอนค่ำนี่เบิ่งบ่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเป็ดธรรมชาติแล้วก็เป็นตาน่าแซ่บอีก
เอากินนี่บ่เราค่อยแป้ง
มื้อนั้นเราไปหาอีกบ่อนหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็มาหาอีกบ่อนหนึ่งนี่มาหาอยู่นาเนาะอันนั้นก็นาก็คือข้างหลังเนาะนั่นก็ได้
อากาศแบบธรรมชาติเลย
ซื้ออากาศธรรมชาติคือว่าดมอากาศธรรมชาตินี่ดีได้เนาะระหว่างอันเปรียบเทียบลองอายว่าในเมืองกับบ้านนอกอายสิเลือกตัวใด
เรื่องบ้านนอกนี่เนาะ
แล้วบ้านนอกกันบ่
เออ
บ้านนอกนี่มันมีข้อดีหยังแด่บ้านนอกนี่
<laughs>
มีหลายอันเนาะ
แม่นมีหลายอัน
บ่หนึ่งว่าแบบอากาศธรรมชาติเนาะเพิ่นบ่กล้าเว้าเพิ่นอายกล้องพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในเมืองนี่หนึ่งความสะดวกสบาย
กล่องก็ได้
มันก็แตกแยกกันเนาะเพราะว่าอยู่ในเมืองมันมีความสะดวกสบายแหละเนาะอยู่บ้านนอกได้อากาศอุดมสมบูรณ์
แป้งกินหันละ
เออ
นั่นตักมันน่ะไป
แล้วก็การกินการอยู่ก็แบบบ่ได้ใช้เงินเปลืองหลายนะอยู่ในเมืองนี่แบบมันแบบ
มึงกะ
ใช้เงินหลาย มันต้องแบบคนหาเงินเก่งๆเนาะ <laughs> มันต้องหาเงินเก่งๆเนาะเดี๋ยวเขาไปในเมืองก็ใช้แต่เงินแต่คำพี่น้องเอ้ยเฮาแบบอากาศธรรมชาติจั่งซี้นี่ซอกยากเด้
โอ้ตอนนี้สุกแล้ว
โอเคเนาะหลังจากสุกแล้วเราจะเอาไปฟักพี่น้องเอ้ยหลังจากสุกแล้วเอาไปฟักไปฟักแล้วก็ไปแต่งโอ้แต่น่าแซ่บแต่บ่อ่านก็จักไหม้นิดนึงเพราะว่า
โอ้ตาละแซ่บคักเนาะโอ้ เออ อ่านจากไม้แด้
ไปนั่งซุ่มกันหลายโพด
เออ
ลืมเบิ่ง <laughs> เนาะนี่ฟักโอ้มันโค้งนี่สุกหลายนี่โค้งนี่
เออเออสุกแล้วสุกแล้วนี่นะเออเอ
โค้งมันสุกแล้ววะ ป้าโธ่สุกแล้ว
อ
นี่แหละเบิ่งเพิ่นโค้งตัวนี้สุกแล้วบ่
โอ้สุกแล้วสุกแล้วโอ้ตาละแซ่บคักเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน
โอ้สุกแล้วเนาะ อ้าว อ้าว
กำลังแซ่บกำลังมัน
พี่น้องมากินนำกันอายเพิ่นก็ฮ้องนะพี่น้องมากินนำกันแน่เนาะอายแม่เอาฮ้องอันนั้นพี่น้องมากินปิ้งเป็ดนำกันแน่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินปิ้งเป็ดเด้
โอ้มีแต่อัน
พี่น้องมากินปิ้ง
ออยู่
แซ่บๆได
เป็ดนำกันเด้
ทุ่งเถียง้
้
อ
นาเนาะธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละ
เออ
นี่ปิ้งเป็ด
อยู่ป่าอยู่
อยู่ป่าอยู่ดงกินแบบ
ธรรมศาสตร์
มาเด้อมาเด้อ
มาเนาะ
สร้างบรรยากาศดๆ
สร้างบรรียากาศนำกันเนาะสร้างบรรยากาศดีๆให้เพิ่นก็สิเอาบังไปฮอกอีกบัดหนึงเนาะ
ในข้าวหลามป่าบ่บังเนี่ย บังลามป่าเด้อเนี่ย
บังข้าวหลามเนาะเอาไปเก็บไปฟักเฮาไปขึ้นไปเฮิงกันเฮาเนาะป๊าดเถอะเนาะคันถ้าบ่เบิ่งคลิปนี้เราก็คือว่าผ่านแล้วพี่น้องคันพี่น้องบ่เบิ่งคลิปนี้นะคือว่าผ่านแล้วนี่ซอกยากได้คลิปจังซี่น่ะซอกยากเด้นี่ก็กำลังเอามีดมากำลังสิฟักเนาะฟักเอาจานมาฟักจานมาประมาณนี้เนาะจานอันอากาศซ่านเฮานี่ก็เป็นตู้ธรรมศาสตร์นี่ตู้มันก็ยักอึดๆๆนิดนึงอันนี้นะ
อันนี้ก็เนาะ
<laughs> จานหักนิดนึง <laughs>
<laughs> ได้ยอมๆเนี่ย
ได้ยอบๆนิดนึงเนาะ
เออ
แห้งแล้วก็บ่ได้
ຂອງທຳມະຊາດ ເຮັດແຮງຫຼາຍບໍ່ໄດ້
ເອົາຫຍັງອ້າຍ ເອົາຫຍັງ ເອົາຫ້ວຍກໍໄດ້ ໂອເຄ ກຳລັງຊິຟັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າຊິຫາແບບເປັດມາກິນແບບທຳມະຊາດແທ້ ໜ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນນະ ໜ້າເດ້ ອຸ້ຍ ແຊບໆນຳກັນ ເດີ້
ໂອ ້ຍ
ເບິ່ງແລ້ວກໍຕິดตามເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄົນຕິດตามກໍ400ປາຍແລ້ວ ຊິເຂົ້າ500ເນາະ ໂຖ ຫອມໆ
ຫອມຄັກ ຫອມ ຫອມ ຫອມ
ຫອມ
ໜ້າແຊບຫຼາຍເປັນຊິ
ເປັດທຳມະຊາດກໍນີ້ນະ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ
ທຳມະຊາດ
ຄັນໃຫ້ກິນເປັດທຳມະຊາດບໍ່ແຊບແລ້ວກໍໝົດແຫຼະ ມັນຄຳຊິເວົ້າແລ້ວ <laughs> ບໍ່ເວົ້າແລ້ວ <laughs> ໃຫ້ອັນນັ້ນລອງຊີມເບິ່ງດູ ລອງຊີມເບິ່ງໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ຊີມພີ່ນ້ອງໃຫ້ເບິ່ງແດ່
ໂອ້ ຊິຊີມໃຫ້ເບິ່ງເດີ
ເອົາຊີມໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ
ໂອ້ຍ ແຊບຫຼາຍຊິນະ ໂອ້ ມາເດີພີ່ນ້ ອງ ເດີ ມາກິນນຳກັນ ໂອ້ ແຊບ ແຊບ ແຊບ
<laughs> ເນາະ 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 ແຊບເນາະ ອ້າວ เนี่ยຟັກຕໍ່ເນາະ ຊີມເພິ່ນ ຊີມໃຫ້ເບິ່ງຄຳໜຶ່ງສອງຄຳ ແລ້ວກໍຊີມໃຫ້ເບິ່ງ ຫຼັງຈາກຟັກແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຊີມອີກນີ້
ນັ້ນ
ນີ້ກໍຄູນຍັງເຫຼືອຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຍັງເຫຼືອຈະເຕັມອ່າງພຸ້ນນະ
ຍັງຫຼາຍ
ນີ້ຍັງເຫຼືອ ເຫຼືອບັກຫຼາຍໆ ນີ້ເນາະ ເບິ່ງກັນ ເບິ່ງແລ້ວກໍຄອມເມັນ ແລ້ວກໍກົດຕິดตามເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເມນູ
ເພື່ອວ່າເນາະ ເພື່ອວ່າຄົນຕິดตาม 1000 ຄົນແລ້ວເຮົາຈະແບບເນາະ ມັນຈະເປີດສ້າງລາຍໄດ້ຫັ້ນນະ ຊິຊ່ອຍກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຊິຊ່ອຍກັນ ຖ້າຄົນຕິดตาม 1000 ຄົນມື້ໃດນີ້ ກໍຊິເລີ່ມເປີດສ້າງລາຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຈະໄດ້ເງິນເນາະ ແລ້ວກໍມາເຮັດຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າ ເຮັດຄລິບພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປເຮົາຈະຕັດຄລິບໄປຕອນແບບຟັກແລ້ວ ແລ້ວກໍໃສ່ຈານ ແລ້ວກໍເອົາໄປເສີບພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແຊບ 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 ໂອ້ຍ ມາກິນນຳກັນເດີ ມາ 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 ມາກິນນຳກັນ ແຊບຫຼາຍ ປີ້ງເປັດເນາະ
ນັກສະແດງສົມບົດສົມບາດອີ່ຫຼີ ນັກສະແດງກໍໄດ້ເນາະ ຫຼິ້ນສົມບົດສົມບາດຄ່າໂຕ 10,000 ກີບ ຫຼິ້ນສົມບົດສົມບາດເນາະ
ແຊບຫຼາຍ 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 ມາ ມາ ມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີບັນຍາກາດດີໆ ມາກິນຢູ່ຖຽງທົ່ງຖຽງນາເຮົາ
ເອົາເນາະ ຄລິບຂອງເຮົາກໍຈົບກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ຂໍຂອບໃຈ.